สวยสุดล้ำถ้ำผาเวียง ลำพะเนียงน้ำใสไปขึ้นเขาไหว้พระสู่แดนธรรมะถ้ำเอราวัณถ้ำผาเวียงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหลังตรงนี้สวยงามและอลังการมากๆค่ะ เราเริ่มต้นเดินทางจากทางหลวงหมายเลข 210 หนองบัวลำภูเลย จากแยกบ้านเทพคีรีแล้วเลี้ยวขวา ตรงเข้าไปประมาณ 15 กิโลเมตร ก็จะมาถึงผาเวียงได้ไม่ยาก เพราะว่ามีถนนแค่เส้นเดียว แล้วก็ให้มองผาเวียงไว้เป็นจุดหมาย ขับรถตามไป ไม่มีหลงทางแน่นอนค่ะ
พูดถึงเรื่องธรรมะกับธรรมชาติ ถ้าพูดถึงการปฏิบัติธรรม เราต้องอาศัยความสงบนะ เป็นป่าไม้ที่ร่มรื่น อย่างครั้งพุทธกาลในพระพุทธเจ้าท่านจะอยู่ที่ป่า ส่วนมากก็วัดก็เป็นวัดป่า คือธรรมชาติจะช่วยให้เรามีความสงบ จิตเราจะตั้งมั่นได้ดี คืออาศัยความสงบ ความวิเวก ฟังเสียงนกเสียงสัตว์ป่ามันร้อง ว่าธรรมชาติให้ประโยชน์แก่พวกเรามากนะ
ภูผาเวียงในเขตบ้านผาเวียง ตำบลนาแก มีลักษณะเป็นทิวเขาตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม มองจากด้านนอกจะสามารถมองเห็นผาหลักๆอยู่ 3 ผา นั่นก็คือผาเวียง ผากลาง และผาต๊อกป๊อก โดยเฉพาะถ้ำผากลาง ซึ่งได้ถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติอยู่ในขณะนี้ ก็จะมีบันไดคอนกรีตขึ้นไปถึงปากถ้ำเลยทีเดียว ภายในถ้ำผากลางก็จะมีหินงอกหินย้อยสวยงามมาก เล่ากันว่าถ้ำแห่งนี้เคยถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีตด้วยค่ะ